ในคืนที่ลมพัดโชยผ่านซากเมืองโบราณ เสียงใบไม้กรอบแห้งกระซิบเล่าเรื่องราวที่ถูกฝังไว้ในดินแดนสุโขทัย เรื่องเล่าของหินศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ได้เกิดจากฝีมือมนุษย์ แต่กลับถือกำเนิดจากพระราชอำนาจอันลี้ลับของกษัตริย์ผู้ทรงวาจาสิทธิ์ หินเหล่านี้ไม่ใช่หินธรรมดา แต่เป็นหินที่คนสมัยโบราณเรียกว่าข้าวตอกพระร่วง รูปทรงสี่เหลี่ยมคล้ายลูกเต๋าที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นเอง สีสนิมแดงคล้ำหรือน้ำตาลไหม้ เหมือนถูกไฟธรรมชาติเผาผ่านกาลเวลานับพันปี กระจัดกระจายอยู่ในผืนดินสุโขทัยโบราณ รอคอยให้ผู้มีบุญค้นพบ แต่หินเหล่านี้มาจากไหน และเพราะเหตุใดจึงได้ชื่อว่าข้าวตอกพระร่วง คำตอบนั้นต้องย้อนกลับไปสู่ยุคทองแห่งกรุงสุโขทัย ในสมัยที่อาณาจักรนี้เจริญรุ่งเรือง ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ผู้ทรงเดชานุภาพ
พระร่วง พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระปรีชาสามารถ มิใช่เพียงผู้ปกครองผืนแผ่นดิน แต่ยังเป็นกษัตริย์ผู้ทรงวาจาสิทธิ์ พระราชดำรัสของพระองค์มิใช่เพียงคำพูดธรรมดา แต่เป็นคำที่มีพลังอำนาจลึกลับ สิ่งใดที่พระองค์ตรัส สิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นตามพระราชประสงค์ ตำนานบอกเล่าว่า ณ วันหนึ่ง พระร่วงทรงประทับพักผ่อนในพระตำหนัก ภายหลังจากทรงปฏิบัติพระราชภารกิจอันหนักหน่วง พระองค์ทรงรับสั่งให้ข้าราชบริพารนำข้าวตอกมาถวาย ข้าวตอกในสมัยนั้นมิใช่ขนมสามัญ แต่เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมในหมู่ชนชั้นสูง ทำจากข้าวเจ้าที่คัดสรรแล้วนำไปตอกจนแบนราบ หอมกรุ่นด้วยกลิ่นข้าวอ่อน พระองค์ทรงฉันข้าวตอกอยู่พักใหญ่ แต่เมื่อเบื้องพระพักตร์เต็มล้นแล้ว ยังคงเหลือข้าวตอกอยู่ในพระหัตถ์ พระร่วงทอดพระเนตรไปยังข้าวตอกเหล่านั้น ด้วยพระทัยที่เปี่ยมด้วยพระปรีชา พระองค์หยิบข้าวตอกที่เหลือขึ้นมา แล้วทรงโปรยลงสู่พื้นพระตำหนัก ในขณะเดียวกันก็ทรงอธิษฐานด้วยวาจาสิทธิ์ ที่มีแต่พระองค์เท่านั้นที่ทรงครอบครอง
พระราชดำรัสนั้นดังก้องไปทั่วห้องโถง เสียงพระสุรเสียงลึกซึ้งราวกับสั่นสะเทือนไปถึงสรรพสิ่ง พระองค์ตรัสว่า ให้ข้าวตอกเหล่านี้จงกลายเป็นหินที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย จงคงทนตลอดกาล เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองผู้ที่ได้ครอบครอง จงเป็นเครื่องรางแห่งอำนาจและความเมตตา ณ ขณะนั้น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาข้าราชบริพารที่ยืนรายล้อมพระตำหนัก ข้าวตอกที่โปรยลงพื้นทีละเม็ด เริ่มแข็งตัว เปลี่ยนสีจากขาวนวลเป็นสีสนิมแดง กลายเป็นหินสี่เหลี่ยมลูกเต๋าตามธรรมชาติ แต่ละเม็ดแม้จะกลายเป็นหิน แต่ยังคงรักษารูปทรงคล้ายข้าวตอกที่ถูกบีบอัดไว้ ข้าราชบริพารต่างตื่นตระหนก หมอบกราบลงอย่างเคารพยำเกรง พวกเขาได้เห็นพลังแห่งวาจาสิทธิ์ด้วยตาตนเอง เห็นว่าพระร่วงไม่ใช่กษัตริย์ธรรมดา แต่ทรงเป็นผู้ที่มีบารมีเหนือธรรมชาติ เป็นกษัตริย์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงสรรพสิ่งได้ด้วยพระราชดำรัสเพียงคำเดียว
หินข้าวตอกเหล่านั้นถูกเก็บรักษาไว้ในพระตำหนักด้วยความระมัดระวัง แต่พระร่วงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้แจกจ่ายแก่ข้าราชการผู้ซื่อสัตย์ ขุนนางที่ทำคุณงามความดี และราษฎรที่มีบุญญาบารมี พระองค์ตรัสว่า ให้หินเหล่านี้เป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองผู้ที่ได้ครอบครอง ให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และนับแต่นั้นมา หินเหล่านี้ก็กระจายไปทั่วผืนแผ่นดินสุโขทัย บางส่วนถูกฝังไว้กับเจ้าของในสุสาน บางส่วนสูญหายไปตามกาลเวลา แต่บางส่วนยังคงหลงเหลืออยู่ในดิน รอคอยให้ผู้มีบุญบารมีมาพบเจอ เมื่อกาลเวลาผ่านไป กรุงสุโขทัยเสื่อมอำนาจ เมืองหลวงถูกทิ้งร้าง ธรรมชาติกลับมายึดครองผืนดินที่ครั้งหนึ่งเคยเจริญรุ่งเรือง พระราชวัง วัดวาอาราม และบ้านเรือนต่างพังทลายลงตามกาลเวลา แต่หินข้าวตอกพระร่วงยังคงอยู่ ฝังลึกในดินและทราย ไม่เน่าเปื่อย ไม่แตกหัก คงความศักดิ์สิทธิ์ไว้ตามที่พระร่วงได้ทรงอธิษฐาน
ชาวบ้านในท้องถิ่นสุโขทัยรู้จักหินเหล่านี้มาช้านาน พวกเขาเรียกว่า ข้าวตอกพระร่วง และเล่าสืบต่อกันมาว่า เป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากพระราชอำนาจของกษัตริย์โบราณ ใครก็ตามที่พบหินเหล่านี้ต้องรักษาไว้ด้วยความเคารพนับถือ ไม่สามารถนำไปใช้ในทางที่ผิด มิฉะนั้นจะนำมาซึ่งความโชคร้าย แต่สำหรับผู้ที่เคารพและบูชาด้วยจิตที่บริสุทธิ์ หินเหล่านี้จะมอบพรให้อย่างล้นเหลือ ชาวบ้านเล่าขานกันว่า ผู้ที่ได้ครอบครองข้าวตอกพระร่วง จะได้รับการคุ้มครองจากอันตราย มีคงกระพัน ป้องกันอาวุธทุกชนิด กันของมีพิษ โดยเฉพาะงูเงี้ยวเขี้ยวขอ เรื่องราวหนึ่งที่ชาวบ้านเล่าสืบต่อกันมา เกี่ยวกับชายคนหนึ่งในสมัยอยุธยา เขาเป็นพ่อค้าที่เดินทางไกลไปค้าขายในแถบภาคเหนือ วันหนึ่ง ขณะเดินทางผ่านป่าทึบใกล้สุโขทัยโบราณ เขาพบหินสี่เหลี่ยมสีน้ำสินแดงวางอยู่ริมทาง แรกเห็นเขาคิดว่าเป็นหินธรรมดา แต่เมื่อหยิบขึ้นมาดู กลับรู้สึกว่าหินก้อนนี้มีอะไรบางอย่างที่แตกต่าง มันเบาเกินกว่าหินทั่วไป และมีความอบอุ่นแปลกๆ
พ่อค้าคนนั้นจึงนำหินติดตัวไป ไม่นานนัก เขาต้องเผชิญกับโจรป่าที่พยายามปล้นสะดมขบวนเดินทาง โจรยิงลูกหน้าไม้มาหลายนัด แต่แปลกอย่างยิ่งที่ลูกหน้าไม้ทุกนัดไม่เข้าเป้า บางนัดหลุดไปข้างหน้า บางนัดเบี่ยงไปข้างหลัง ราวกับมีสิ่งล่องหนปกป้องเขาไว้
หลังจากรอดพ้นจากอันตราย พ่อค้าคนนั้นจึงไต่ถามชาวบ้านในสุโขทัย ได้ความว่า หินที่เขาพบเป็นข้าวตอกพระร่วง หินศักดิ์สิทธิ์ที่มีฤทธิ์คงกระพัน นับแต่นั้นเขาก็เคารพบูชาหินก้อนนั้นอย่างจริงจัง และตลอดชีวิตของเขาไม่เคยพบเจออันตรายใด ๆ อีกเลย เรื่องราวอีกเรื่องหนึ่ง เล่าถึงหมอยาสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เขาเป็นหมอยาที่มีชื่อเสียงในการรักษาคนที่ถูกงูกัด วันหนึ่ง มีคนนำเด็กชายที่ถูกงูเห่ากัดมาให้รักษา พิษแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ชีวิตของเด็กแทบจะหาไม่ แต่หมอยาคนนั้นมีข้าวตอกพระร่วงติดตัว เขาใช้หินแตะที่แผลที่ถูกงูกัด แล้วสวดบทอธิษฐานขอพรจากพระร่วง
สิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น พิษที่กำลังแพร่กระจายหยุดนิ่ง แผลบวมเริ่มยุบลง เด็กชายที่เกือบจะสิ้นใจกลับมามีชีวิตอีกครั้ง หมอยาคนนั้นเล่าว่ามิใช่ตัวเขาที่รักษา แต่เป็นพระคุณของข้าวตอกพระร่วงที่มีฤทธิ์กันของมีพิษ นับแต่นั้นมา ชื่อเสียงของหมอยาคนนั้นก็โด่งดังไปทั่ว และเขามักจะให้คนไข้ที่รักษาหายแล้ว แสวงหาข้าวตอกพระร่วงมาติดตัวด้วย นอกจากฤทธิ์คงกระพันและกันของมีพิษแล้ว ข้าวตอกพระร่วงยังมีความลี้ลับอีกประการหนึ่งที่น่าสนใจยิ่ง นั่นคือเรื่องของเมตตามหานิยม ด้วยบารมีของพระร่วงผู้ทรงวาจาสิทธิ์ หินเหล่านี้จึงมีพลังแห่งความเมตตาที่ล้นเหลือ ผู้ที่ครอบครองข้าวตอกพระร่วง จะพบว่าตนเองได้รับความเมตตาจากผู้คนรอบข้าง คำพูดของตนมีน้ำหนัก เมื่อขอร้องสิ่งใด ผู้คนก็เต็มใจช่วยเหลือ เมื่อทำการค้าขายก็มีลูกค้าแห่กันมา เมื่อทำงานการใดก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
บางคนเปรียบเทียบว่าการครอบครองข้าวตอกพระร่วง เหมือนได้รับพรจากพระร่วงเอง ทำให้มีวาจาสิทธิ์ระดับหนึ่ง คำพูดของตนมีอำนาจมากกว่าคนธรรมดา สามารถชักจูงใจคน โน้มน้าวผู้อื่น และสร้างความน่าเชื่อถือได้ง่ายดาย เรื่องเล่าหนึ่งพูดถึงขุนนางยุคกรุงธนบุรี เขาเป็นคนที่มีตำแหน่งไม่สูงมาก แต่ได้รับการยกย่องจากพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างมาก เพราะทุกครั้งที่เขาไปทำการทูต ไปเจรจากับประเทศใกล้เคียง เขาสามารถทำให้อีกฝ่ายยอมรับข้อเสนอของไทยได้เสมอ คนใกล้ชิดของขุนนางคนนั้นเล่าว่า เขามีข้าวตอกพระร่วงติดตัวตลอดเวลา ก่อนเข้าพบผู้นำของประเทศอื่น เขามักจะกำข้าวตอกไว้ในมือ แล้วอธิษฐานขอพรให้การเจรจาราบรื่น และทุกครั้งก็สำเร็จตามที่หวัง ด้วยเหตุนี้เขาจึงเชื่อมั่นว่าข้าวตอกพระร่วงช่วยให้คำพูดของเขามีน้ำหนักและน่าเชื่อถือ
แต่ข้าวตอกพระร่วงมิใช่สิ่งที่จะพบได้ง่ายดาย แม้ในสมัยที่ผืนดินสุโขทัยยังมีคนอาศัยอยู่หนาแน่น หินเหล่านี้ก็หายากอยู่แล้ว เพราะพระร่วงทรงโปรยไว้เพียงไม่กี่ก้อน และแจกจ่ายให้แก่ผู้มีบุญเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปนับพันปี กรุงสุโขทัยกลายเป็นซากเมืองร้าง ผืนดินถูกปกคลุมด้วยป่าไม้และหญ้าทุ่ง ข้าวตอกพระร่วงส่วนใหญ่จึงฝังลึกอยู่ใต้ดิน มีเพียงบางก้อนที่ถูกน้ำฝนชะล้างขึ้นมา หรือถูกชาวนาพบเมื่อไถนา คนที่พบข้าวตอกพระร่วงมักจะเก็บรักษาไว้เป็นความลับ ไม่ค่อยบอกใครง่ายๆ เพราะกลัวจะมีคนอิจฉา หรือพยายามแย่งชิงไป บางคนเก็บไว้เป็นมรดกตกทอดในตระกูล ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น บางคนนำไปฝังไว้กับศพเมื่อตาย เพื่อให้ได้ติดตัวไปชาติหน้า ในสมัยรัตนโกสินทร์ เมื่อคนไทยเริ่มสนใจเรื่องพระเครื่องและของขลังมากขึ้น ข้าวตอกพระร่วงก็กลายเป็นของหายากที่นักสะสมต้องการ แต่ก็มีของปลอมออกมามากมาย บางคนเอาหินธรรมดามาตัดแต่งเป็นสี่เหลี่ยม แล้วทำสีให้คล้ายข้าวตอกพระร่วง บางคนใช้วิธีเผาหินให้เปลี่ยนสี
แต่ผู้รู้จริงสามารถแยกของจริงกับของปลอมได้ ข้าวตอกพระร่วงแท้จะมีลักษณะเฉพาะที่เลียนแบบไม่ได้ ขั้นแรก รูปทรงสี่เหลี่ยมลูกเต๋านั้นเกิดจากธรรมชาติ ไม่ใช่ตัดแต่งด้วยมือมนุษย์ ดังนั้นจึงมีรอยแตกตามธรรมชาติ มีเส้นแร่ธาตุวิ่งผ่าน ไม่เรียบเนียนแบบของเทียม ขั้นที่ 2 สีของข้าวตอกพระร่วงแท้จะไม่สม่ำเสมอ มีหลายเฉดผสมกัน ตั้งแต่สีสนิมแดง น้ำตาลไหม้ จนถึงเหลืองอมส้ม สีเหล่านี้เกิดจากแร่ธาตุที่อยู่ในหิน ไม่ใช่ทาสีภายหลัง ถ้าขูดดูจะพบว่าสีซึมลึกไปถึงเนื้อในของหิน ขั้นที่ 3 น้ำหนักของข้าวตอกพระร่วงแท้จะเบากว่าหินธรรมดาที่มีขนาดเท่ากัน เพราะเนื้อหินมีความพรุนตามธรรมชาติ เมื่อถือในมือจะรู้สึกเบาและอบอุ่น ไม่เย็นเหมือนหินทั่วไป
และสุดท้าย วิธีที่แน่นอนที่สุดคือการลอง ผู้รู้บางคนเล่าว่า ถ้านำข้าวตอกพระร่วงแท้ แช่น้ำทิ้งไว้ข้ามคืน น้ำนั้นจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายกลิ่นข้าวตอก แต่วิธีนี้อาจเป็นเพียงความเชื่อ เพราะไม่มีการพิสูจน์อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ นอกจากความศักดิ์สิทธิ์ที่คนส่วนใหญ่รู้จักแล้ว ข้าวตอกพระร่วงยังมีตำนานลึกลับอีกหลายเรื่องที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึง หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของเทวดารักษา
ชาวบ้านสุโขทัยโบราณเชื่อว่า เมื่อพระร่วงทรงอธิษฐานให้ข้าวตอกกลายเป็นหิน พระองค์ได้ทรงมอบหมายให้เทวดามารักษาหินเหล่านี้ด้วย เทวดาเหล่านั้นจะคอยปกป้องหินไม่ให้ตกไปอยู่ในมือคนชั่ว และช่วยเหลือผู้ที่ครอบครองหินด้วยจิตที่บริสุทธิ์ มีเรื่องเล่าว่า โจรคนหนึ่งได้ข้าวตอกพระร่วงมาด้วยการปล้น เขาคิดว่าจะได้อำนาจวิเศษมาครอบครอง แต่กลับพบว่าโชคร้ายเข้าหาไม่หยุด ครั้งหนึ่งเขาตกจากหลังม้า อีกครั้งเกือบจมน้ำ และอีกครั้งถูกคนในแก๊งเองทรยศ ในที่สุดเขาก็ต้องนำข้าวตอกไปคืนให้เจ้าของเดิม หลังจากนั้นชีวิตเขาจึงกลับมาเป็นปกติ
ผู้รู้อธิบายว่าข้าวตอกพระร่วงมีเทวดาคุ้มครอง หินจะไม่ให้พรแก่คนที่ได้มาด้วยวิธีการที่ผิด แม้แต่การซื้อหาก็ต้องซื้อด้วยราคาที่ยุติธรรม ด้วยใจที่เคารพ ไม่ใช่ต่อรองจนคนขายต้องขายในราคาที่ต่ำเกินไป เรื่องลี้ลับอีกประการหนึ่งคือข้าวตอกพระร่วงบางก้อนมีดวงตา บางคนเรียกว่าตาแมว หรือตาหิน ซึ่งเป็นลักษณะแร่ธาตุในหินที่สะท้อนแสงคล้ายดวงตา หินที่มีตาจะมีค่ามากกว่า และเชื่อว่ามีฤทธิ์แรงกว่า ตำนานเล่าว่า หินที่มีตาคือหินที่พระร่วงทรงโปรยด้วยพระหัตถ์ขวา เป็นหินที่พระองค์ทรงอธิษฐานเป็นพิเศษให้มีพลังมากกว่าหินอื่น ส่วนหินที่ไม่มีตาคือหินที่โปรยด้วยพระหัตถ์ซ้าย ซึ่งแม้จะมีฤทธิ์แต่อาจไม่แรงเท่า แต่ผู้รู้บางคนก็โต้แย้งว่าไม่ควรแบ่งแยกเช่นนั้น เพราะทุกก้อนที่พระร่วงทรงโปรยล้วนมีบารมีเท่าเทียมกัน ความแตกต่างอยู่ที่ใจของผู้ครอบครอง ถ้าครอบครองด้วยศรัทธาที่แท้จริง แม้หินที่ไม่มีตาก็มีฤทธิ์เท่ากับหินที่มีตา
นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าข้าวตอกพระร่วงจะเลือกเจ้าของ ไม่ใช่เจ้าของเลือกหิน บางคนแสวงหาตลอดชีวิตก็ไม่พบสักก้อน แต่บางคนไม่ได้ตั้งใจหาก็เดินไปเจอโดยบังเอิญ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระสงฆ์รูปหนึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ไม่ค่อยสนใจเรื่องของขลัง แต่วันหนึ่งขณะเดินจงกรมในป่า ท่านเห็นแสงแปลกๆริบหรี่อยู่ใต้โคนไม้ใหญ่ เมื่อเข้าไปดู พบว่าเป็นข้าวตอกพระร่วงวางอยู่บนพื้นดิน พระสงฆ์รูปนั้นคิดว่าคงมีคนทำหล่นไว้ จึงเก็บขึ้นมาวางไว้บนโคนต้นไม้ให้เห็นง่าย แต่วันรุ่งขึ้นเมื่อเดินผ่านมาอีก หินนั้นกลับอยู่บนพื้นดินในตำแหน่งเดิม ท่านจึงหยิบขึ้นมาวางไว้บนโคนไม้อีก แต่วันที่สามก็เจอหินอยู่บนพื้นเหมือนเดิม
ทำเช่นนี้ไปถึง 7 วัน ในที่สุดพระสงฆ์รูปนั้นจึงเข้าใจว่า หินก้อนนี้เลือกท่านแล้ว ไม่ต้องการให้คนอื่นเจอ ท่านจึงเก็บหินไว้ และประหลาดอย่างยิ่งที่ตั้งแต่นั้นมา ท่านมีลาภก้อนใหญ่ มีญาติโยมที่มาให้การอุปถัมภ์มากขึ้น และสามารถสร้างวัดให้แล้วเสร็จได้ก่อนเวลาที่กำหนด
เรื่องนี้แพร่สะพัดไปในหมู่พระสงฆ์ บางรูปก็พยายามแสวงหาข้าวตอกพระร่วง แต่ไม่มีใครพบเหมือนพระรูปนั้น บางรูปอธิบายว่า เพราะพระรูปแรกไม่ได้ตั้งใจหา หินจึงเลือกท่าน แต่คนที่แสวงหาด้วยความโลภ หินจะไม่ปรากฏให้เห็น ความเชื่อนี้สอดคล้องกับคติพุทธที่ว่า สิ่งดีงามจะมาหาผู้ที่ไม่ยึดติด ผู้ที่แสวงหาด้วยความละโมบ ย่อมไม่ได้สิ่งที่ต้องการ แต่ผู้ที่ปล่อยวางย่อมได้รับพรอย่างบริบูรณ์ การบูชาข้าวตอกพระร่วงมีวิธีการเฉพาะที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ แม้จะเป็นหินธรรมดาในสายตาบางคน แต่สำหรับผู้ที่เชื่อ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องเคารพ ขั้นแรก เมื่อได้ข้าวตอกพระร่วงมาแล้ว ต้องนำไปชำระล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วเช็ดให้แห้ง บางคนแช่น้ำมนต์ บางคนใช้น้ำหอม แต่วิธีที่เรียบง่ายที่สุด คือใช้น้ำเปล่าก็เพียงพอ เพราะหินนี้มีฤทธิ์ในตัวเองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องปลุกเสก
หลังจากนั้นควรนำไปบูชาพระสงฆ์ ให้พระได้เห็นและอวยพร ไม่จำเป็นต้องเป็นพิธีใหญ่โต แค่นำไปวางไว้ข้างๆ ขณะทำบุญถวายสังฆทาน พระสงฆ์จะได้เห็นและให้พร ก็เป็นอันเสร็จพิธีการบูชาในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องทำอะไรมาก บางคนก็แค่นำข้าวตอกพระร่วงออกมาจากที่เก็บ วางไว้บนผ้าสะอาด จุดธูปเทียนไหว้ ขอพรสิ่งที่ต้องการ แล้วห่อผ้ากลับเข้าที่เดิม บางคนบูชาทุกวัน บางคนบูชาเฉพาะวันพระ บางคนบูชาเฉพาะเมื่อมีเรื่องสำคัญ ไม่มีกฎตายตัว แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องทำด้วยใจที่เคารพ ไม่ใช่ทำเพียงเพื่อให้ได้ของที่ต้องการ มีคติสอนใจที่เกี่ยวกับการบูชาข้าวตอกพระร่วงว่า หินนี้ไม่ได้ต้องการของจากเรา แต่เราต้องการสิ่งที่หินให้ ดังนั้น การบูชาจึงเป็นการแสดงความเคารพ การขอบคุณ และการรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ไม่ใช่การซื้อพร
บางคนถามว่า ถ้าไม่บูชาจะเป็นอะไรไหม คำตอบคือ ข้าวตอกพระร่วงไม่ได้เรียกร้องการบูชา
หินนี้มีฤทธิ์ในตัวเองอยู่แล้ว จะบูชาหรือไม่ก็ยังคงปกป้องเจ้าของอยู่ดี แต่การบูชาจะช่วยให้เราระลึกถึงคุณค่าของสิ่งที่มี และช่วยให้จิตใจของเราบริสุทธิ์ขึ้น ซึ่งนี่อาจเป็นเคล็ดลับที่แท้จริง ไม่ใช่หินที่มีเวทมนต์ แต่เป็นจิตใจของเราที่เปลี่ยนแปลง เมื่อเราเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง เราก็กล้าหาญขึ้น เมื่อเราเชื่อว่ามีพรให้เมตตา เราก็เป็นคนที่น่ารักมากขึ้น และเมื่อเราเชื่อว่าสิ่งที่ทำจะสำเร็จ เราก็พยายามมากขึ้นจนสำเร็จจริง แต่อีกแง่หนึ่ง ผู้ที่เชื่อจริง ๆ จะบอกว่าฤทธิ์ของข้าวตอกพระร่วงเกินกว่าที่จะอธิบายด้วยเหตุผล มีสิ่งลึกลับมากมายในโลกนี้ที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ และข้าวตอกพระร่วงก็เป็นหนึ่งในสิ่งเหล่านั้น ข้อควรระวังในการครอบครองข้าวตอกพระร่วง มีอยู่ไม่กี่ข้อ แต่สำคัญมาก ข้อแรก ไม่ควรโอ้อวดว่าตนมีข้าวตอกพระร่วง เพราะจะทำให้คนอิจฉา และอาจนำมาซึ่งอันตราย ควรเก็บเป็นความลับ หรือบอกเพียงคนที่ไว้ใจได้ ข้อ 2 ไม่ควรนำข้าวตอกพระร่วงไปในที่ไม่สะอาด เช่น ห้องน้ำ หรือสถานที่ที่มีของสกปรก หรือสถานที่ที่มีกิจกรรมที่ไม่เหมาะสม เพราะจะทำให้หินเสื่อมฤทธิ์ ข้อ 3 ไม่ควรให้คนอื่นจับข้าวตอกพระร่วงของเราโดยไม่จำเป็น เพราะจะทำให้พลังของหินกระจัดกระจาย หรือบางคนที่มีกรรมไม่ดี อาจทำให้หินติดกรรมของพวกเขามาด้วย ข้อ 4 ถ้าต้องการขายหรือให้คนอื่น ต้องทำด้วยความเต็มใจ ไม่ควรขายในราคาที่แพงเกินไป หรือบังคับให้คนอื่นรับ ควรให้แก่คนที่มีบุญ คนที่เราเห็นว่าควรได้รับ ข้อสุดท้าย ถ้าข้าวตอกพระร่วงแตกหรือหาย ไม่ควรเสียใจมากเกินไป บางคนเชื่อว่าเมื่อหินแตกหรือหาย แสดงว่าหินได้ทำหน้าที่ปกป้องเราจากอันตรายที่รุนแรงแล้ว หินเสียสละตัวเองแทนเรา ดังนั้นควรขอบคุณหินแล้วปล่อยวาง
มีเรื่องเล่าว่า ชายคนหนึ่งมีข้าวตอกพระร่วงติดตัวมานานหลายปี วันหนึ่ง เขาเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ เขาควรจะเสียชีวิต แต่กลับรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ เมื่อตรวจดูข้าวตอกพระร่วง พบว่าแตกเป็นสองท่อน เขาเชื่อว่าหินได้ช่วยชีวิตเขาไว้ แล้วจึงเก็บหินที่แตกไว้อย่างดี ไม่ทิ้ง เป็นการขอบคุณและรำลึกถึงพระคุณ ในปัจจุบัน ข้าวตอกพระร่วงยังคงเป็นที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่องและของขลัง แต่ก็ยากที่จะหาของแท้ ตลาดเต็มไปด้วยของปลอม คนที่อยากได้จริงๆ ต้องระมัดระวังอย่างมาก ควรซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ หรือดีที่สุดคือไปหาเองที่สุโขทัย แต่การไปหาเองก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ผืนดินสุโขทัยกว้างใหญ่ และหินเหล่านี้ฝังอยู่ลึก คนที่ไปเดินหาทั้งวันอาจไม่พบสักก้อน แต่บางคนโชคดี เดินไปไม่นานก็เจอ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญ
มีผู้รู้แนะนำว่า ถ้าอยากได้ข้าวตอกพระร่วง ควรไปที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสุโขทัยก่อน ศึกษาลักษณะของหินให้ดี แล้วจึงค่อยไปหาในพื้นที่ต่างๆ ควรไปในช่วงหลังฝนตก เพราะน้ำฝนจะชะล้างดินออก ทำให้หินโผล่ขึ้นมาเห็นง่าย
สถานที่ที่มักพบข้าวตอกพระร่วง คือบริเวณซากเมืองโบราณ วัดร้าง และที่นาใกล้แหล่งโบราณสถาน แต่ต้องขออนุญาตเจ้าของที่ดินก่อนเข้าไปหา และต้องเคารพกฎระเบียบเกี่ยวกับโบราณสถาน ไม่ขุดคุ้ยทำลาย บางคนใช้เครื่องตรวจจับโลหะช่วยในการค้นหา เพราะข้าวตอกพระร่วงมีธาตุเหล็กผสมอยู่ เครื่องมือจะตรวจจับได้ แต่ก็ต้องระวัง เพราะอาจจับเครื่องโลหะอื่นๆ ที่ไม่ใช่ข้าวตอกพระร่วงได้ด้วย ผู้ที่ได้ข้าวตอกพระร่วงมาด้วยวิธีหาเอง มักจะมีคุณค่ามากกว่าการซื้อ เพราะรู้สึกว่าตนมีบุญจริงๆ ที่ได้พบ และหินที่ตนพบด้วยตัวเอง จะมีพลังที่เข้ากับตนเองมากกว่า เหมือนมีสายใยเชื่อมโยงพิเศษ เรื่องราวของข้าวตอกพระร่วงยังมีอีกมากมายที่ยังไม่ได้เล่า มีตำนานที่หลงเหลือในความทรงจำของคนรุ่นเก่า มีประสบการณ์ของผู้ที่ครอบครอง และมีความลึกลับที่ยังไม่มีคำตอบ
บางคนเชื่อว่า เมื่อพระร่วงสิ้นพระชนม์ พระวิญญาณของพระองค์ยังคงผูกพันอยู่กับข้าวตอกเหล่านี้ เมื่อใดก็ตามที่มีคนครอบครองด้วยจิตที่บริสุทธิ์ พระองค์จะทรงปกป้องคนนั้น เหมือนกับปกป้องราษฎรของพระองค์ในอดีต บางคนเชื่อว่า หินเหล่านี้เป็นมากกว่าแค่หิน แต่เป็นจิตสำนึกที่ถูกฝังไว้ในรูปแบบของหิน เป็นความรู้สึก ความคิด และพลังแห่งการปกครองที่ดีของพระร่วง ที่ถูกบันทึกไว้ในหินชั่วนิรันดร์ และบางคนเชื่อว่าข้าวตอกพระร่วง คือสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกเทพ เป็นช่องทางที่พลังแห่งสวรรค์ไหลมาสู่มนุษย์ เป็นเครื่องรางที่เชื่อมโยงเรากับบรรพบุรุษ และเป็นเครื่องเตือนใจว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยาวนาน ไม่ว่าจะเชื่ออย่างไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือข้าวตอกพระร่วง เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่า เป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนความเชื่อของคนไทยโบราณ ความศรัทธาในพระมหากษัตริย์ และความเชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติ หินเล็กๆ ก้อนนี้บอกเล่าเรื่องราวของอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ เล่าถึงกษัตริย์ผู้ทรงวาจาสิทธิ์ เล่าถึงความเชื่อที่ทรงผ่านมาหลายร้อยปี และเล่าถึงความหวังของคนที่แสวงหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อปกป้องตนเองในค่ำคืนที่เงียบสงบ เมื่อลมพัดผ่านซากเมืองสุโขทัย อาจได้ยินเสียงกระซิบของอดีต เสียงของพระร่วงที่ทรงอธิษฐาน เสียงของข้าวตอกที่กลายเป็นหิน และเสียงของเทวดาที่คอยรักษาหินเหล่านี้ และหินเหล่านั้นยังคงอยู่ ฝังลึกในดินสุโขทัย รอคอยให้ผู้มีบุญมาพบ รอคอยให้เรื่องราวของพวกมันได้รับการเล่าขานต่อไป รอคอยให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักและเคารพ เพราะข้าวตอกพระร่วงไม่ใช่แค่หิน แต่เป็นประวัติศาสตร์ เป็นศรัทธา เป็นความหวัง และเป็นมรดกที่เราควรรักษาไว้
เมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายร้อยปี เมื่อเราทั้งหมดกลายเป็นผงธุลี หินเหล่านี้อาจยังคงอยู่ ยังคงฝังอยู่ใต้ดิน ยังคงรอคอยให้คนรุ่นหลังมาค้นพบ และยังคงเล่าเรื่องราวของพระร่วง กษัตริย์ผู้ทรงวาจาสิทธิ์ ผู้ทำให้ข้าวตอกกลายเป็นหินนิรันดร์ นี่คือเรื่องราวของข้าวตอกพระร่วง หินศักดิ์สิทธิ์จากสุโขทัย เรื่องเล่าที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์และตำนาน ระหว่างความเชื่อและความจริง ระหว่างโลกมนุษย์และโลกเทพ และถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นจริงหรือเป็นเพียงความเชื่อ แต่สิ่งที่สำคัญคือ มันสอนเราถึงความเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความศรัทธาในพระมหากษัตริย์ และความเชื่อว่ามีสิ่งลี้ลับในโลกนี้ที่เหนือกว่าความเข้าใจของมนุษย์ ข้าวตอกพระร่วงจึงไม่ใช่แค่หิน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อ เป็นตัวแทนของอำนาจ และเป็นเครื่องเตือนใจว่า ในโลกนี้ยังมีสิ่งมหัศจรรย์มากมายที่รอให้เราค้นพบ
และเมื่อคืนนี้ผ่านไป เมื่อเรื่องราวนี้จบลง ขอให้ผู้ฟังจงระลึกไว้ว่า ในดินแดนไทย ในผืนดินโบราณของเรา ยังมีเรื่องเล่ามากมายที่รอการบอกเล่า ยังมีความลึกลับมากมายที่รอการค้นพบ และยังมีมรดกทางวัฒนธรรมมากมายที่รอการรักษาไว้ ข้าวตอกพระร่วงเป็นเพียงหนึ่งในนั้น เป็นเพียงประกายเล็กๆ ของอดีตอันรุ่งโรจน์ของเรา แต่ประกายนั้นยังคงส่องสว่างอยู่ ผ่านกาลเวลานับพันปี เตือนเราว่าเราคือทายาทของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ และเราควรภาคภูมิใจในมรดกที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้ ดังนั้น หากวันหนึ่งท่านได้พบข้าวตอกพระร่วง ขอให้จงเคารพและรักษาไว้ดี เพราะมันไม่ใช่แค่หิน แต่เป็นชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ เป็นมรดกจากบรรพบุรุษ และเป็นสมบัติที่ไม่สามารถซื้อด้วยเงินทองได้